สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว น้องมายกลุ่มนักศึกษาฟ้องแพ่ง บิ๊กตู่บิ๊กป้อม เรียก 3.5 ล้าน ปมใช้พรกฉุกเฉินไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2563 นิสิตนักศึกษาและภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน ยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพวก ต่อศาลแพ่ง ขอให้เพิกถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่มีความร้ายแรง ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและเรียกร้องค่าเสียหายจากการถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ คนละ 500,000 บาท ภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนรายงานว่า เมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.นางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือน้องมาย นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร และนิสิตนักศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จำนวน 7 คน พร้อมทนายความจากภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน ยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข สำนักนายกรัฐมนตรี สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกระทรวงการคลังต่อศาลแพ่ง เพื่อขอให้เพิกถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงที่ประกาศเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2563 และเรียกร้องค่าเสียหายจากการถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ เพื่อยืนยันว่ารัฐบาลต้องเคารพต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และต้องรับผิดชอบต่อการละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธของประชาชน โดยคำฟ้องระบุว่าจำเลยใช้อำนาจสลายการชุมนุม ประกาศปิดสถานที่หรืออาคารสถานีของระบบขนส่งมวลชน หรืออาคารอื่นๆ จับกุมควบคุมตัวประชาชนสื่อมวลชนบุคลากรทางการแพทย์ นักเรียน นิสิตนักศึกษาแบบสุ่ม หรือไม่มีเหตุโดยชอบด้วยกฎหมาย ปิดทางสัญจรของประชาชน และของรถพยาบาล ห้ามใช้วิทยุ โทรคมนาคม โทรศัพท์ เครื่องมือสื่อสาร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ในการเสนอข่าวสาร ภาพเสียง หรือข้อเท็จจริงต่างๆ สั่งระงับการออกอากาศ หรือเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของสำนักข่าว ถือเป็นการจงใจ ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อสกัดกั้น มิให้โจทก์ทั้ง 7 และประชาชน ใช้สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบ และปราศจากอาวุธ การกระทำของจำเลยยังปิดกั้นสิทธิในการแสดงความคิดเห็น การเดินทาง การติดต่อสื่อสารและการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร อันเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน ที่รัฐธรรมนูญและกติกาสากล ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองรับรองไว้ การกระทำของจำเลย จึงเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพต่างๆ ดังกล่าวของโจทก์และประชาชน และมีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ แม้นายกรัฐมนตรีจะออกประกาศเรื่องยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร ลงวันที่ 22 ตุลาคม ปี 2563 ให้มีผลตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็เป็นเพียงการยกเลิกมิให้มีผลใช้บังคับข้อกำหนดประกาศและคำสั่งที่เกี่ยวข้องต่อไปในอนาคต แต่มิได้มีผลเป็นการเพิกถอนมิให้มีผลใช้บังคับข้อกำหนดประกาศและคำสั่งที่เกี่ยวข้องมาตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ปี 2563 อันเป็นวันแรกที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงแต่อย่างใด ดังจะเห็นได้จากภัสราวลีโจทก์ที่ 1 และประชาชนอีกกว่า 60 คน ยังคงถูกดำเนินคดีในข้อหาตามประกาศที่ออกบังคับใช้ในช่วงวันที่ 15-22 ตุลาคม ปี 2563 ความเสียหายจึงยังคงดำรงอยู่อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ผู้ร่วมชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรส่วนมากเป็นเด็กเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าเป็นการชุมนุมที่ไม่สงบหรือมีอาวุธ มีเหตุการณ์จลาจลหรือเป็นภยันตรายที่กระทบต่อชีวิตหรือทรัพย์สินของประชาชนเป็นส่วนรวม โจทก์จึงขอให้ศาลมีคำพิพากษาดังนี้ 1. ให้เพิกถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงลงวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2563 และฉบับที่ 2 ลงวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2563 ซึ่งออกตามความแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ของจำเลยที่ 1 โดยทันที 2. ให้จำเลยเพิกถอนบรรดาประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงที่ 1/2563 ที่ 2/2563 ที่ 4/2563 ที่ 6/2563 คำสั่งหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงที่ 2/2563 ที่ 3/2563 ที่ 6/2563 3. ให้จำเลยร่วมกันหรือแทนการชดใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์ทั้ง 7 คน คนละ 500,000 บาท รวมทั้งหมด 3,500,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 ต่อปี นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไป จนกว่าจะชำระแก่โจทก์ทั้ง 7 เสร็จสิ้น นอกจากนี้โจทก์ยังยื่นคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลด้วย เนื่องจากทั้งหมดเป็นนักศึกษายังไม่มีรายได้เพียงพอที่จะชำระค่าธรรมเนียมศาล แต่ประสงค์จะใช้สิทธิทางศาลเพื่อตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐและรักษาสิทธิอันชอบธรรมของตน ด้านของนายสุรชัยตรงงามทนายความภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนกล่าวว่า การฟ้องเพิกถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงเนื่องจากสถานการณ์ดังกล่าวไม่มีเหตุในการประกาศและละเมิดสิทธิหลายคนสงสัยว่ายกเลิกไปแล้วมาฟ้องได้อย่างไร ฟ้องได้เพราะการยกเลิกไม่เท่ากับเพิกถอน รัฐยังยืนยันว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงถูกต้องตามกฎหมายและมีมาตรการต่างๆที่กระทบกับประชาชน ปัจจุบันนักศึกษาประชาชนที่โดนดำเนินคดีข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินกว่า 30 คนยังดำเนินการอยู่ นายสุรชัยระบุอีกว่าการฟ้องให้เพิกถอนจึงเป็นการพยายามบอกว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงของรัฐไม่ชอบและรัฐไม่ควรอ้างความเป็นโมฆะมาดำเนินคดีอาญาซึ่งเมื่อเกิดความเสียหายนักศึกษาก็เรียกค่าเสียหายจากการละเมิดเสรีภาพการชุมนุมละเมิดเสรีภาพชีวิตร่างกายเพราะการจับกุมนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการยื่นฟ้องว่าศาลจะรับฟ้องไว้ไต่สวนหรือไม่ขณะเดียวกันเราได้ขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลศาลจะนัดไต่สวนคำขอยกเว้นค่าธรรมเนียมในวันนี้ โดยเมื่อถามถึงเหตุสลายการชุมนุมหน้าอาคารรัฐสภาแยกเกียรติกายเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนจะฟ้องเรียกค่าเสียหายได้หรือไม่นายสุรชัยกล่าวว่าเหตุการณ์วันอื่นๆเรากำลังทยอยดำเนินคดีต่อไปได้มาเจอกันแน่คนที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทั้งหมดสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ทั้งสิ้นอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลหลักฐานถ้านักข่าวมีข้อมูลหลักฐานเหตุการณ์วันที่ 17 พฤศจิกายนหรือเหตุการณ์อื่นที่มีการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมก็ส่งมาได้ด่วนม็อบราษฎรได้กลิ่นแปลกๆซ้อมต้านรัฐประหารเย็นนี้ ด้านอานนท์ลั่นซ้อมต้านรัฐประหารให้ชินถึงเวลาจริงจะได้เบิ่มเบิ่มด้านปรินาโต้กลับข่าวรัฐประหารลั่นถ้ามีจริงเอาเท้ามาลูบหน้าโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ Facebook แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้โพสต์ข้อความประกาศนัดหมายการชุมนุมของกลุ่มราษฎรในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้โดยได้ระบุว่า ได้กลิ่นแปลกๆมีใครกำลังเสียบกุญแจรถถังรออยู่หรือเปล่า วันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2563 เวลา 16 นาฬิกาขอนัดหมายที่บริเวณ 5 แยกลาดพร้าวเพื่อการซ้อมต้านรัฐประหารปฏิเสธไม่ได้เลยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นมีกระแสรัฐประหารเกิดขึ้นบ่อยครั้งซึ่งในความเป็นจริงแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาสอนให้รู้ว่าเราไม่สามารถวางใจได้ด้วยเหตุนี้จึงขอเชิญมาทุกท่าน มาร่วมชุมนุมกันเพื่อซ้อมรับมือกับการรัฐประหารที่มีโอกาสเกิดขึ้น รัฐประหารคือการล้มล้างการปกครองและถ้าการนั้นมาถึง ประชาชนจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วเจอกัน #27 พฤศจิกาไป 5 แยกลาดพร้าว #ม็อบซ้อมต้านรัฐประหาร โดยนอกจากนี้เพนกวินหรือนายพริชชิวารักษ์ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าด่วน ชุมนุมซ้อมต้านรัฐประหารที่ 5 แยกลาดพร้าวเวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไป #ม็อบ27 พฤศจิกา #27 พฤศจิกาไป 5 แยกลาดพร้าว โดยนอกจากนี้ล่าสุด นายอานนท์นำพาแกนนำคณะราษฎรได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไว้อีกว่าซ้อมให้ชินถึงเวลาจริงจะได้เบิ่มเบิ่มคือลือ เรื่องซ้อมต้านรัฐประหารนี่สำคัญนะครับถึงเวลาจริงจะได้ไม่ฉุกละหุกเหมือนซ้อมไฟไหม้งี้ซ้อมป้องกันสาธารณภัยงี้ผมว่ารัฐประหารนี้เกิดบ่อยกว่าไฟไหม้บ้านอีกนะครับในรอบ10 ปีนี้รัฐประหารไป2 ครั้งแล้ว #ซ้อมต้านรัฐประหารโดยนอกจากนี้เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่พรรคพลังประชารัฐนางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้กล่าวว่า สำหรับปมรัฐประหารนั้นในรัฐบาลนี้ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วและเป็นการพยายามที่จะปั่นกระแสและขอท้าว่าหากมีการทำรัฐประหารในช่วงนี้ให้เอาเท้ามาลูบหน้าตนได้เลยแต่หากไม่มีการทำรัฐประหารตนขอเอาเท้าลูบหน้าคนที่สร้างกระแส โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น สุดยอดคนรุ่นใหม่ความคิดนี้ทำให้ไดโนเสาร์ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก เห็นควรสนับสนุนและจัดตามแยกถนนต่างๆและรวมถึงเส้นทางที่รถถังต้องเคลื่อนผ่านด้วยนะครับ ผมเห็นด้วยครับว่าเรื่องนี้สำคัญพยายามจะผลักดันให้ทำกันหลายรอบน้องๆทำกันก่อนดีมากๆเลยครับควรทำบทสรุปภาพอินโฟอธิบายกันมาสวยๆให้เข้าใจง่ายๆออกมาเยอะๆด้วยนะครับแล้วเดินสายให้ความรู้ทั่วประเทศกันเลยทั้งชีวิตอาจจะไม่เคยเจอไฟไหม้บ้านเลยแต่รัฐประหารเจอโคตรจะบ่อยเลยนะครับสู้กับคนไร้เหตุผลไม่อยู่กับร่องกับรอยต้องมีความอดทนเป็นอย่างยิ่งค่ะห้าแยกลาดพร้าวอัดแน่นไปด้วยมวลราษฎรมาแล้วเราดีใจ เราได้ซ้อมใหญ่อีกครั้ง ซ้อมต้านรัฐประหารร่วมกับลูกหลานที่เป็นอนาคตของประเทศในนามราษฎร เมื่อรัฐบาลบ้าอำนาจ เห็นแก่ตัว พลเอกประยุทธ์ไม่สมเป็นชายชาติทหารไม่กล้าหาญพอที่จะลาออก เสียสละเพื่อส่วนรวม เป็นนายกรัฐมนตรียิ่งอยู่สถาบันพระมหากษัตริย์ ยิ่งบอบช้ำ ยิ่งเสียหายหนัก อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ต้นตอปัญหาของประเทศคือพลเอกประยุทธ์ยิ่งอยู่ประเทศยิ่งพัง สภาพความเป็นรัฐล้มเหลว ยิ่งปรากฏชัดต่อสายตาทุกคนขึ้นเรื่อยๆ ดีครับดีซ้อมไว้ ขนาดทหารยังซ้อมยิงประชาชนเราก็มีสิทธิ์ที่จะซ้อมต้านรัฐประหารเช่นกัน นี่แหละคือสิ่งที่ต้องทำทุกครั้งที่มีรัฐประหารไม่เคยมีการซ้อม ก็เลยสเปะสปะกันไปหมด ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ประชาไทย และ bangkokinsight.com ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี